เสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ของคนเกิดวันอังคารนะครับ เป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่พระเกตนะครับ พลังงานของ เสน่ห์นะที่ซ่อนอยู่ของคนเกิดวันอังคารนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการเอาใจใส่นะคุณมีจิตใจที่กว้างนะกว้างเปิดรับในทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามคุณมีความอ่อนไหวนะครับในเรื่องของความรู้สึกเล็กๆน้อยๆกับทั้งคนที่เข้ามากับคนที่คุณรักคนที่ คุณรู้สึกดีด้วยนะครับคุณพร้อมที่จะเปิดกว้างนะในการทั้งช่วยเหลือนะแล้วก็ไม่ว่าเขาจะรักหรือไม่รักคุณก็ตามเนี่ยคุณก็ยอมรับได้ทุกสิ่งอย่างนะคือพระเกศเนี่ยคือคุณนะมีจิตใจที่ดีมากๆนะแล้วก็ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามก็พร้อมที่จะยิ้มไปกับเขาสร้างความสุขไปกับเขาได้ด้วยเช่นกันแล้วเนี่ยสำหรับเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ของคนเกิดวันอังคารคือการเปิดรับนะครับ
ความรัก การงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ ของคนเกิดวันอังคาร ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2568
ก่อนรับชมคลิปการดูดวงคลิปนี้ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่เป็นการดูดวงแบบภาพรวมเพื่อได้แนวทางและการสร้างพลังใจหากหนทางแก้ไขปัญหาขอให้รับฟังรับชมด้วยความบันเทิงใจนะครับ คนเกิดวันอังคารในเดือนกุมภาพันธ์นะครับจะเป็นอย่างไรมาดูสภาวะพลังใจนะครับตำแหน่งแรกนะครับจุดเด่นตัวตน ให้ขึ้นเป็นราชสีห์นะครับจุดเด่นตัวตนตัวคุณนะมา กับในเรื่องการตัดสินใจนะคุณมีความเก่งในเรื่องการตัดสินใจนะครับเป็นผู้ที่เป็นผู้นำนะเป็นผู้ที่ทำอะไรเนี่ยถ้าหากใช้การใจดีเนี่ยก็จะให้เกิดความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของแรงปรารถนานะครับดูซิว่าเป็นอย่างไร ตำแหน่งแรงปรารถนาไพ่ขึ้นเป็นพญายมนะครับแรงปรารถนาของคุณเนี่ยอยากที่จะออกจากความเครียดนะให้อภัยตัวเองนะครับไม่ว่าสิ่งไหนที่ทำมาสิ่งไหนที่พบที่เจอในอดีตเนี่ยก็ให้อภัยตัวเองเพื่อจะออกจากความทุกข์เดิมออกจากความเครียดเดิมๆได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาในเรื่องของคนรอบข้างล่ะไพ่ขึ้นในเรื่องของหนุมานนะครับคนรอบข้างก็ดีนะคนรอบข้างสนับสนุนช่วยเหลือนะครับหรือเป็นสังคมที่ พึ่งพาพึ่งอาศัยกันนะครับในการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆช่วยเหลือให้คำปรึกษาอะไรต่างๆก็ค่อนข้างเป็นจุดที่ดีที่จะได้รับความช่วยเหลือเหมือนกันนะครับต่อมาในเรื่องของวาสนานะครับไพ่ขึ้นเป็นพหุชรานะครับโชคมากับในเรื่องของการที่คุณแสดงศักยภาพที่แท้จริงของตัวคุณออกมานะอย่าปกอย่าปิดนะมีอะไรก็ เผยมันออกมานะจะได้รับโอกาสมากขึ้นความสำเร็จมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะครับสำหรับคนโสดนะครับ มาดูซิว่าคนโสดนะครับช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็น The Hermit นะครับแล้วก็ขึ้นเป็นที่รู้จักนะ สิ่งที่บังเกิดขึ้นนะเป็นเรื่องของความรู้สึกนะมันเป็นความโดดเดี่ยวเนาะเป็นความรู้สึกเหงาอยากจะมีใครสักคนอยากจะเป็นที่รู้จักอยากให้ใครสักคนมาให้ความชุ่มชื้นนะในจิตในใจเนี่ยมันจะได้ไม่เครียดไม่คิดมากนะมันมีเหมือนแบบอยากจะให้ความรักเป็นดั่งที่คุณต้องการอยากจะได้คนรักคนชอบนะก็ยังมีความกลัวๆอยู่นะว่าเฮ้ยจะดีขึ้นไหมจะเป็นอย่างไรแค่แอบๆมีความคาดหวังเหมือนกันนะครับในเรื่องของ ความคิดความอ่านความรู้สึกของตัวคุณนะครับในปัจจุบันตอนนี้นะครับ มาดูเรื่องของคนที่มีคู่กันบ้างนะครับเจ้าชะตาเป็นอย่างไร เจ้าชะตานะครับไพ่ขึ้นเป็น ราชินีถือดาบนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นสังคมต้องการ พยายามทำ ทุกๆอย่างให้มัน มีระบบมีระเบียบนะพยายามที่จะ ให้ความรักมันดีขึ้นนั่นแหละนะถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยคือค่อนข้างจะมีความแบบ เจ้าระเบียบ <laughs> มีความเจ้าระเบียบกับคู่คุณเยอะเหมือนกันแต่อยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอยากให้เขาเป็นอย่างนี้นะถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่มันแบบอยู่ในโอวาทพยายามทำ ทุกๆอย่างเพื่อที่จะ ให้เขาสบายใจพยายามทุกอย่างที่เขาต้องการไพ่ขึ้นว่ามีความนอบน้อมมีความที่แบบ คือมันแบบคือไพ่เนี่ยไพ่กลัวกลัวภรรยากลัวแฟนของเราเนี่ยแหละนะแต่ไม่เชิงที่แบบแบบกลัวจนโหดอะไรเงี้ยนะมันเป็นความที่เราเคารพซึ่งกันและกันมากกว่านะครับดูซิว่าแล้วคู่คุณเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็น Temperance นะครับไพ่ขึ้นเป็นทางสามแพร่งนะครับคู่มีความทุกข์นะมันเป็นในสิ่งที่มันเหมือนตั้งกฎเกณฑ์ไว้แหละนะที่มันต้องทำร่วมกันนะไม่ว่า คู่คุณอยากจะได้อะไรจะทำอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่มันเจอเรื่องทุกข์ร้อนเจอเรื่องความไม่สบายใจที่มันเกิดขึ้นนะแล้วสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ปรารถนาอยากให้มันดีขึ้นอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วแล้วก็เป็นเรื่องของการ support หัวใจนะเหมือนทำทุกวิถีทางให้มันเกิดความสบายใจของคู่คุณมากกว่าการที่รับฟังเข้าหาทำ ปฏิบัติตนให้มันดีขึ้นหรือมีโอกาสเรื่องในอดีตเนี่ยมันมีเรื่องของความไม่สบายใจเข้ามาเหมือนกันนะไอ้ที่เป็นความไม่สบายใจมันเลยทำให้ต้องมีการพิสูจน์ตัวเองนะว่าโอเคจะไม่ทำสิ่งความผิดพลาดเกิดขึ้นอีกแล้วจะทำให้เกิดความสบายใจเกิดขึ้นนะประคับประคองในเรื่องของความรักให้มันดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมาดูสำหรับในเรื่องของการงานกันบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น ท้าวจตุรถนะครับ คือถามในเรื่องของการสร้างโอกาสของงานเนี่ยมีไหมก็มีแต่ว่ามันมีความแปรปรวนมันมีความแปรปรวนมันมีความ ลังเลสงสัยมันต้องเกิดจากการตัดสินใจตัวคุณด้วยนะเพราะว่าในเรื่องของจุดเด่นตัวตนของตัวคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องการตัดสินใจอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันถ้ามันมาพร้อมกับอารมณ์มันมาพร้อมกับความรู้สึกเยอะๆมันทำให้คุณตัดสินว่าเฮ้ยงานนี้ไม่ดีหรอกงานนี้ไม่โอเคหรอกงานนี้ไม่ได้หรอกงานนี้เราทำมีความสามารถเลยอะไรเงี้ยมันตัดสินเร็วเกินไปก็ต้องระวังเหมือนกันถ้าใช้อารมณ์มาบวกถ้าใครได้ตัดสินใจที่ดีการตัดสินใจที่ไม่ใช้อารมณ์ใช้เหตุผลว่าโอเค งานที่คุณอยากทำมีทางไหนที่ทำได้บ้างมีหนทางแบบไหนที่ให้เกิดความสำเร็จได้บ้างมันก็จะเป็นจุดที่ไม่ว่าคุณจะไปสมัครที่ไหนคุณเตรียมความพร้อมได้ดีนะความสำเร็จมันก็จะบังเกิดขึ้นได้ด้วยนะในเรื่องของสิ่งที่คุณปรารถนาที่ คนมันเครียดอ่ะเนี่ยไปก็ปรารถนาอยากจะคลายเครียดอยากจะ มีความสำเร็จสักทีในเรื่องของการงานเซลล์เนี้ยการเตรียมตัวเนี่ยมันทำให้คุณเกิดความมั่นใจมากขึ้นยิ่งมั่นใจนะความเครียดมันก็ลดลงนะแล้วก็ ไม่ว่าคุณจะ ไปทำงานที่ไหนก็สำเร็จได้ไวยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของคนที่เป็นพนักงานหรือราชการนะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นประกาศนะครับ เป็นเรื่องของการเตรียมตัวเหมือนกันนะในเรื่องของ งานต่างๆที่มัน แบกรับภาระเยอะนะครับในเรื่องของงานตรงนั้นงานตรงนี้นะมีการขยับขยายมีการต้องเดินทางมีการต้องทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้ค่อนข้างเยอะค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันถามว่าเหนื่อยแล้วคุ้มไหมก็คุ้มนะก็คุ้มอยู่ที่ว่าคุณจะมองอย่างไรคิดอย่างไรมากกว่าเพราะว่าตำแหน่งจุดเด่นตัวตนตัวคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจด้วยเป็นเรื่องของการที่คุณต้องใช้ในการบริหารจัดการนะครับในเรื่องของการวางแผนชีวิตวางแผนการทำงานให้ดีให้ดีจะได้ไม่เกิดปัญหาในเรื่องของงานที่มันซ้อนงานที่มันชนกันนะการบริหารจัดการที่ดีเนี่ยมันก็จะเป็นจุดทำให้ขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆและไม่เกิดความเครียดด้วยนะพอมันเยอะมันก็เครียดเนาะงานนู้นงานนี้งานนั้นยังไม่เสร็จงานนี้ก็ทำไม่ได้งานนี้มันต้องรอคอยนะคือถ้าคุณจัดระบบดีเนี่ยความเครียดมันก็ลดลงได้ด้วยนะครับแล้วก็ ในเรื่องของสิ่งที่คุณอยากจะให้มันดีขึ้นมันก็ดีขึ้นได้จากการบริหารจัดการในเรื่องของงานในช่วงนี้นะครับ มาดูสำหรับในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นนางอีลานะครับเรื่องของธุรกิจถามว่าดีไหมเป็นเรื่องของการที่มันต้อง คอยประคับประคองมากกว่าคอยดูให้ดีนะเรื่องของอดีตมันเป็นยังไงบ้างในเรื่องของธุรกิจที่ทำนะเคยผิดพลาดมาเรื่องอะไรบ้างมันเป็นเหมือนเราเก็บในเรื่องของประสบการณ์เอาไว้เพื่อจะมาทำปัจจุบันให้ดีขึ้นวางแผนอนาคตให้ดีขึ้นในเรื่องของธุรกิจที่ทำนะครับรวมไปถึงเรื่องของจุดเด่นตัวตนเนี่ยเป็นเรื่องของการที่ในทุกๆวันนี้มันมีเรื่องของต้องตัดสินใจอยู่ตลอดเวลานะว่าจะลงทุนดีไหม ตัวนั้นตัวนี้โอเคหรือเปล่าหรือธุรกิจที่ทำเนี่ยมันจะไปรอดไหมต้องมีอะไรเพิ่มเติมต้องจัดการอย่างไรมันมีอะไรต้องตัดสินใจเยอะนะแต่ว่าการตัดสินใจของตัวคุณเนี่ยถามว่าตัดสินใจแล้วดีไหมเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นราศีตัดสินใจแล้วดีอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าต้องระวังเรื่องความไม่มั่นใจมากกว่าเพราะว่ามันเหมือนเจอเรื่องของความผิดพลาดมาเยอะความทุกข์มาเยอะเนี่ยมันเลยทำให้คุณรู้สึกเริ่มที่จะกังวลใจลังเลใจว่าที่ทำไปมันดีจริงหรือเปล่าเนี่ยพอความไม่มั่นใจมันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดความลังเลคิดเยอะคิดมากมันทำให้ไม่ได้ทำด้วยซ้ำไปนะต้องระวังเรื่องตรงนี้เหมือนกันนะครับ มาดูเรื่องของการเงินนะครับการเงินเป็นอย่างไร การเงินไพ่ขึ้นเป็นพญามัจจุราชนะไพ่ขึ้นในเรื่องของพญามารนะคือพญามารเนี่ย ไพ่ขึ้นพญามารเนี่ยบ่งบอกถึงความที่มันเจอเรื่องหนักมาเยอะเรื่องการเงินถ้าถามว่าคุมได้ไหมคุมได้นะข้างล่างเป็นพระพุทธเจ้าเห็นไหมไม่ว่าจะพญามารมาในรูปแบบไหนก็ชนะได้หมดนะแต่ก็เจอเรื่องหนักเรื่องหน่วงเหมือนกันต้องมีการใช้สตินะในเรื่องของรายจ่ายนะถึงแม้ว่ารายรับจะมีเข้ามาเยอะแต่รายจ่ายก็มีมากเหมือนกันนะครับมาดูซิว่าคุณจะต้องระวังนะครับเงินจะหมดไปกับอะไรบ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของพูดคุยนะครับต้องระวังนะในเรื่องของการไป ซื้ออะไรกินนะหรือว่าไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆนะมีตี้ไปเพื่อนชวนไปกินหมูกระทะเพื่อนชวนไปคาเฟ่บ่อยๆทั้งเดือนเลยนะไม่เว้นแต่ละวันนะถ้าหากมีการชักชวนบ่อยๆก็เลี่ยงๆไปบ้างนะเพราะว่ามีแต่รายจ่ายมีแต่อะไรที่มันต้องไปกินต้องไปใช้แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้เนี่ยก็เอาไม่เป็นไรนะแต่ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีกว่าเพราะว่าจะเพิ่มรายจ่ายของตัวคุณด้วยนะครับ สองไปขึ้นในเรื่องของสวดมนต์นะ ในเรื่องของการทำบุญนะอันเนี้ยทำได้แต่ว่าก็ต้องระวังที่มากเกินไปแล้วก็ส่งผลเสียครับตัวคุณรวมไปถึงสายมูนะซื้อเครื่องรางของขลังซื้อพระพุทธรูปซื้ออะไรใหม่ๆเข้าบ้านของมันต้องมีของมันต้องได้นะต้องมูเพื่อที่จะให้เกิดความสำเร็จทำได้ไหมทำได้แต่ก็ไม่ควรที่จะแพงเกินไปมากเกินไปนะถ้ามันเกินงบของคุณเนี่ยมันก็เกิดข้อเสียนะเรื่องของการเงินมันหมุนไม่ทันไปซื้อนั่นมาแล้วโอเคคาดหวังว่าที่จะเช่ามาเนี่ยมันจะทำให้คุณ ถูกหวยทำให้คุณได้เงินเพิ่มเนี่ยมันมีแต่ความเป็นไปแบบไม่รู้อะไรเกิดขึ้นถูกไหมดังนั้นเอาที่มันพอเหมาะพอควรดีกว่าถ้าวันใดที่คุณมีเงินพร้อมที่จะไปเช่าพร้อมที่จะ ซื้อมาได้ก็ค่อยในอนาคตก็ได้นะเดี๋ยวมันจะลำบากคุณนะครับ สามไปขึ้นหัวร้อนนะมันเหมือนเครียด <laughs> เครียดแล้วใช้เงินนะเครียดเราซื้อเสื้อผ้าเครียดเราซื้อของใช้ส่วนตัวนะเครียดแล้วมันก็มีแต่ใช้เงินโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะรวมไปถึงในไพ่คือกำลังเล่นเกมเลยนะหากคุณเป็นสายเกี่ยวกับการเล่นเกมก็เติมเกมเยอะนะหัวร้อนเนี่ยอยากชัยชนะนะต้อง ตัวเกมต้องดีอ่ะทุกอย่างมันต้องพร้อมนะต้องเติมให้มันมีความเก่งคนอื่นเขาเนี่ย ก็ไม่ผิดสิ่งที่ผิดหรอกนะครับแต่ก็ต้องถามเงินในกระเป๋าด้วยอย่าใช้เงินตามอารมณ์ตัวเองจนเกินไปก็แล้วกันเดี๋ยวจะกลับกลายเป็นรู้ตัวอีกทีนะอ้าวเงินหมดกระเป๋าเสียแล้ว <laughs> มานั่งกินมาม่าปลายเดือนเนี่ยก็ไม่ดีนะครับก็ต้องระวังให้ดีนะ มาดูเรื่องของโชคลาภนะครับโชคลาภเป็นอย่างไรบ้าง โชคลาภไพ่ขึ้นเป็นพระอิศวรนะครับโชคลาภในช่วงนี้นะครับมากับเรื่องของงานนะไม่ได้มาเรื่องของ หวยตัวเลขนะครับแต่มาเรื่องการกระทำมากกว่านั้นการกระทำคุณนำพาในเรื่องของโชคเข้ามานำพาเรื่องของความสำเร็จเข้ามานั้นทำแล้วได้เงินได้ทองทำแล้วได้ทรัพย์นะครับยิ่งในเรื่องของ วาสนาของตัวคุณเนี่ยนะคือมันเป็นการที่คุณแสดงศักยภาพของตัวคุณออกมานั่นนะตรงเลยนะคือคุณเอาความรู้ความสามารถของตัวคุณมาพลิกแพลงมาทำให้เกิดโชคมาทำให้เกิดเงินเกิดทรัพย์เกิดช่องทางมากยิ่งขึ้นก็จะทำให้คุณร่ำรวยได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของสุขภาพสุขภาพเป็นอย่างไร สุขภาพไพ่ขึ้นเป็นพระตรีมูรตินะครับสุขภาพอุดมสมบูรณ์นะไพ่ขึ้นค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ก็ให้ระวังก็แล้วกันแต่ยังไม่ถึงขั้นจะเป็นนะเป็นให้ระวังเรื่องของอาหารการกินให้ระวังในเรื่องของการเดินทางนะเวลาจะไปนู่นไปนี่ไปนั่นก็ระมัดระวังติดตรวจเช็ครถของเราจะมีการขับรถไปก็ตรวจเช็ครถให้ดีนะรถมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะแล้วก็รวมไปถึงสุขภาพร่างกายก็หากคุณทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วออกกำลังกายดีแล้วก็ทำต่อไปนะจะทำให้ส่งเสริมสร้างร่างกายของคุณให้ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรคุณบ้างนะครับมาดูตำแหน่งจุดอ่อนนะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นวรหาวตารนะครับ ในเรื่องของ ตัวคุณเนี่ยต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าในเรื่องของปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นเยอะนะความกังวลใจทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เหมือนเวลาทำอะไรมันก็คิดเยอะจะทำดีไหมจะเป็นอย่างนั้นดีหรือเปล่านะมันเหมือนไปโฟกัสปัญหาซะเยอะนะต้องใช้เหตุและผลให้มากๆไม่งั้นเนี่ย พอเวลาเกิดการตัดสินใจอะไรบางอย่างมันเหนื่อยอ่ะเนี่ยเพราะว่าจุดเด่นตัวคุณเนี่ยคุณต้องดูนะว่าคุณก็เก่งในการตัดสินใจอยู่แล้วต้องมั่นใจไปด้วยว่าสิ่งที่คุณคิดถึงทำเนี่ยรอบคอบแล้วนะโอเคคุณดูแล้วดูอีกแล้วนะถ้าคิดมากกว่านี้มันจะกลับกลายเป็นฟุ้งซ่านแล้วนะต้องเตือนตัวเองเยอะๆไม่งั้นเดี๋ยวจะกลับกลายเป็นว่ามันไม่ได้ทำมันกลัวแล้วก็ไม่ทำดีกว่าไม่เอาแล้วเริ่มไปเสร็จไปเลยเนี่ยความสำเร็จมันก็จะหนีหายตายจากไปได้ด้วยนะครับเมื่อตำแหน่งอุปสรรคไพ่ขึ้นในเรื่องของเปรียบเทียบเนี่ยมันไปมองคนอื่นเยอะ ไปดูผ่าน Facebook นะไปดูเรื่องราวชีวิตคนอื่นนะโอ้โหทำไมคนนี้เขาชีวิตมันดีจังเลยอ่ะทำไมเขาทำอย่างนั้นเขารวยจังเลยนะมันเปรียบเทียบเยอะนะอุปสรรคทางใจมันมาจากการนี่แหละนะไม่รวยเหมือนเขานะครับไม่ดีเหมือนเขาเอาดูตัวเองก่อนดีกว่านะคือคนเรามีความสุขไม่จำเป็นต้องเหมือนใครคุณมีความสุขแบบของคุณได้พอใจในสิ่งที่ตนเองมีอ่ะเราเก็บมาเป็นแรงบันดาลใจได้อย่าเก็บมาเป็นความทุกข์เก็บมาเป็นความเปรียบเทียบแล้วมันกลับกลายเป็นแรงกดดันของตัวคุณนะมันก็ไม่มีความสุขหรอกนะกดดันไปหมดนะทำไมไม่ได้แบบนั้นแบบนี้แบบนู้นแบบนี้สักทีเนี่ยมันก็เป็นความไม่สบายใจเกิดขึ้นได้นะครับก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะ มาดูซิว่าไพ่สิทธิกริยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณ ขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทาง2ข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านไพ่สิทธิกริยะนะครับ1ไพ่ขึ้นเป็นพระรามนะครับเป็นเรื่องของการ ตัดสินใจการวางแผนและจงตัดสินใจให้ดีวางแผนให้ดีให้รอบคอบนะครับสิ่งที่ไม่มั่นใจนะครับก็จะมั่นใจมากขึ้นจากการที่คุณวางแผนอย่างรอบคอบแล้วก็ระมัดระวังนะ คาดหวังหรือคาดในการวางแผนว่าเอ้ยในเรื่องของปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นได้บ้างลองวางแผนดูซิแล้วคุณจะควรที่จะเสริมตัวเองอย่างไรให้มันเกิดความสำเร็จมากขึ้นนะหรือว่าการเตรียมตัวเตรียมใจตัวคุณให้ดีไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะมันก็จะไม่เกิดปัญหาได้ด้วย2ไปขึ้นเป็น ท้าวทศรถนะครับการสร้างความสบายใจนะในเรื่องของใจก็เป็นจุดหลักสำคัญเหมือนกันนะเพราะว่าความไม่สบายใจหรือความทุกข์อะไรมาเยอะเนี่ยก็ต้องหาอะไรที่มันเยียวยาจิตใจตัวเองเยอะๆนะครูบาอาจารย์บอกว่าทำจิตใจให้สงบนะทำจิตใจให้ดียิ่งขึ้นไม่ว่าคุณเจอความทุกข์อะไรก็ตามก็พยายามหาที่หลีกหนีหลีกหนีในเรื่องของความทุกข์ไม่ใช่หนีไปเลยนะแต่เหมือนเราไปผ่อนผักจิตใจอาจจะไปหาพื้นที่สงบมุมสงบของตัวคุณการพักผ่อนหาคุณทำงานหยุดวันอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์อะไรแบบเนี้ยก็โอเค ไปท่องไปเที่ยวบ้างหาความสุขให้เกิดขึ้นกับตัวเองบ้างสร้างความสบายใจนะก็จะเกิดความสบายใจเกิดขึ้นกับตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการทำบุญกับคนยากไร้แล้วก็ทำบุญกับการศึกษานะครับ การทำบุญคนยากไร้นะแล้วก็ทำบุญการศึกษาเนี่ยก็จะหนุนนำนะเสริมในเรื่องของความสำเร็จเสริมในเรื่องของสติปัญญาเสริมในเรื่องของโอกาสต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณเมื่อคุณทำบุญไม่ว่าจะเป็นกับคนยากไร้หรือการศึกษานะครับ มาดูเลขมงคลนะครับที่จะเสริมวาสนาตัวคุณเป็นเลขอะไร ไพ่ขึ้นเป็นเลข4นะครับ ไพ่ขึ้นเลข1นะเลข4เสริมในเรื่องของคำพูดเจรจานะครับเลข1เสริมในเรื่องของความกล้านะขึ้นในเรื่องของความมุ่งมั่นนะยิ่งถ้าหากโชคของคุณเนี่ยมากับการแสดงศักยภาพนะศักยภาพคือการที่คุณกล้าพูดกล้าคิดกล้าทำแล้วก็จะบังเกิดความสำเร็จนะครับให้คุณเนี่ยนำเลข4เลข1นะทำเป็นไวเปอร์ก็ได้จดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อจะหนุนดวงของคุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ